เออวิ่งดูภาพใต้น้ำว่ะเนี่ยกูอยากดูใต้ไล่ะแลยวไปดิบดูินอ่ะน้ำไปก่อนเนี่ยเรื่องให่ใจ่เ้มากุ๋วไป้วยาวไม่ต้องไม่้อากระดึงว่ายน้ำแข็งเวล่น่าจะพอไหวอยู่โว คุณคโนลามาได้ด้วยหรอเปล่ามวดีโอแล้วมือล้าไปเลยคุณโนว่าโนลาม่าเจี๋ยวอย่าี้ครับเจี๋ยวเลยครับเจี๋ยวไหมครับเจี๋ยวใช้ได้เลยครับยีงไม่ต้องมีเมียแล้วดิมายิงทุกวันเลยครับเจียวทุกวันเลยมีแอคไก่ครับตาเท่ ไม่ได้แอบไม่กลัวตกเดมันจะไปไอคอนนครับแอบทะลึงนั่งฝั่งนู้นด้วยมันทำอะไรครับเสียวกว่าเดิ <laughs> เมจุกหดนะมดนะไหมแรงมากมาัน